ใส่เกลือยังน้อยนะตำ
แม่นเฮาไปชั่วโมงได้ใช้ได้อยู่บ่ มันเป็นของใต้
ขายังบ่
แม่ว่าพอแล้ว
ต้นหัวบวบบ่บวบแม่นบ่
ขนาดเอานี่ว่าส้มเราใส่น้ำนี่ก็ยังบ่ทันส้มปานใดเลย พอละ ให้มันเดือด
มา
ปากเป่า
พอดี
พอดี
เหรอ
เฮ็ดกับบ่แก่แบบ
เออขอทาอยู่ครับผ่านผ่านผ่าน
พอบ่